เดียน่า เดียน่าจ๋า ตอนนี้เรามาที่ห้วยเสนงกันเนาะ กลับมาตอนนี้น้ำ ไม่ล้นสปริลเวย์แล้วนะครับ เดียน่า กับแม่มาเที่ยวที่ เที่ยวทะเลเหรอ ทะเลที่ไหนเนี่ยลูก ทะเลที่ <laughs> ทะเลสุรินทร์ใช่ไหม โอเคครับตอนนี้เรามาที่ห้วยเสนงนะครับหลังจากที่ เดียน่านะครับลูกสาว กลับมาจากโรงเรียนนะครับโรงเรียนเลิกนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมสวยไหมลูกสวยไหม เดียน่าสวยไหมลูก ชอบไหม ที่นี่ที่ไหน ทะเลไหม ใช่ทะเลไหม ทะเลเห็นปลาไหมล่ะ ตรงนี้นะครับก็เป็น เรียกว่าห้วยเสนงนะครับก็คือ คำว่าห้วยนะครับก็มีความหมายก็คือ เป็นสถานที่มีน้ำขังนะครับส่วนเสนงเนี่ยแปลว่า เขานะครับห้วยเสนงก็คือเป็นคล้ายๆกับห้วยที่มันมีลักษณะเหมือนเขา นะครับเขาวัวเขาควายประมาณนั้นนะครับมีลักษณะนะครับพื้นที่ก็ยิ่งใหญ่นะครับ บรรจุน้ำได้เยอะเหมือนกันนะครับปีนี้น้ำท่วม เมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อนเนี่ยน้ำ เยอะมากนะครับแล้วก็น้ำล้นสปิลเวย์ตรงนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็น ที่ถ่ายรูปนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ได้มาเยี่ยมชมที่นี่นะครับก็เป็น เหมือน รูปปั้นพญานาคนะครับแล้วก็มีน้ำ พุ่งออกมาจาก ปากนะครับนี่ก็เป็นชื่อนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ได้มาถ่ายภาพที่นี่นะครับ นี่นะครับก็บรรยากาศก็สวยงามนะฮะโดยเฉพาะช่วงเย็นๆนะครับสวยงามมากก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งครับที่นักท่องเที่ยวเวลามาก็จะมาถ่ายภาพนะครับแล้วก็มาดูบรรยากาศ นะครับที่นี่นะครับก็จะเป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะครับที่ มีแสงพระอาทิตย์นะครับ สาดส่องลงมานะครับจากฝั่งทิศตะวันตกนะครับแล้วก็ส่องมาที่ศาลาริมน้ำก็จะเห็นว่า ศาลาริมน้ำเนี่ยนะครับจะออกไปเป็นเหมือน สีทองอมชมพูบางๆนะครับสะท้อนลงไปในแม่น้ำนะครับหรือในอ่างน้ำตาก็จะเป็นภาพที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นไง โอ้ทางนี้รู้สึกว่าแดดจะส่องจ้ามากเลยลูก สวยไหมลูก สวยไหมหันหน้าไปทางนู้นหน่อย
หนูเอาไว้ตรงนี้ถึง
เออสวยมากเลยเห็นไหม โอเคเดินไปเลยค่ะเดี๋ยวนะเดินไปนู้นค่ะ โอเคนะฮะก็ เดินไปเลยนะครับ สวยไหมโอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับ คนในจังหวัดสุรินทร์หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ถ้าเกิดว่ามาที่จังหวัดสุรินทร์ก็ไม่ควรพลาดนะครับที่จะมาเยี่ยมชมแล้วก็ ถ่ายรูปณสถานที่แห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็น สัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์อีกก็ จะเป็นจุดที่วัดระดับน้ำนะครับ นะฮะจะมีเสา แล้วก็ตรงนี้เนี่ย จะเป็นบันไดเดินลงไปให้อาหารปลา นะครับแต่ว่าช่วงนี้น้ำมันขึ้นเลย นะครับท่วมนะครับ นะครับ โอเค หนูหันมาลูก ค่อยๆเดินนะคะโอเค เดินมาเรื่อยๆค่ะเห็นไหมฮะ มุมนี้จะสวยมากนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะช่วงเย็นๆเนี่ย จะเห็นว่าพระอาทิตย์เนี่ยนะครับ ที่กำลังจะตกดินเนี่ยนะครับ ก็จะส่องแสงสว่างมานะครับมากระทบกับ ศาลานะครับ ริมน้ำนะครับก็จะออกศาลาริมน้ำก็จะออกเป็นเหมือนสีเหลืองๆนะครับ เหมือนแสงสะท้อนเป็นสีเหลืองๆทำให้เกิดความสวยงามนะครับเพราะนั้น ถ้ามามันสัก 5 โมงเย็นนะครับเป็นต้นไปก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ ได้พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับแล้วก็มาเยี่ยมชมดูบรรยากาศนะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับเห็นไหมฮะก็ ใครที่ทำงานเครียดๆนะครับ หรือว่าอยากจะมาผ่อนคลาย นะครับในช่วงวันหยุดก็ เรียนเชิญนะครับจริงๆก็จะมีร้านอาหาร นะครับที่อยู่ถัดไปจากนี้นะครับเดินไปประมาณสัก100 กว่าเมตรนะครับก็จะมีอาหารตั้งไว้เรียงรายให้ บริการทุกท่านที่มาเยี่ยมชมนะครับเพราะนั้นส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะมาทานอาหารตอนกลางวันนะครับแล้วก็ตอนเย็นนะครับ โอเค เห็นไหม
น่าไม่เคยวิ่งกับหมาบ้าน
ค่ะค่อยๆเดินไปนะลูก ยาว ไปเดินไปลงไปค่ะโอเคไปป้าป้าก็ไปด้วยไปเร็ว โอเค โอเค โอเคเลยลูก
เร็ว
โอเคค่ะ จ้าไป
เร็วไปตรงนี้กัน
จะเป็นอีกมุมหนึ่งครับที่ เป็นเส้นทางที่จะเดินไปที่ ตรงคล้ายๆกับฝายน้ำนะครับ แล้วเวลาที่เราเดินลงไปตรงจุดนี้นะครับ เมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อนที่น้ำไหลน้ำเยอะมากนะครับเต็มสปิลเวย์น้ำก็จะไหล นะครับ ลงไปข้างล่างนะครับตามท้องถนนซึ่งมันก็เป็นน้ำที่ ไหลนะครับท่วมถนนนะครับ ก็จะไหลเต็มสปิลเวย์นะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ เห็นแสงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยวเวลามานะครับ ก็จะมาถ่าย นะครับ บรรยากาศหนึ่งอีกวิวหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ เห็นไหมฮะนักท่องเที่ยวก็จะมาอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างสวยงามมาก โดยเฉพาะช่วงตะวันตกดินนะครับ นะฮะก็จะมองเห็นภาพบรรยากาศนะครับ ทั้งหมดนะครับ ตรงด้านล่างเนี่ยนะครับ ถ้าใครมา ช่วงตอนกลางวันนะครับ หรือไม่ก็มาทานข้าวช่วงเย็นๆก็ได้นะครับ ก็จะมีอาหาร นะครับเสิร์ฟนะครับ แล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่ถือถาดใส่อาหารท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมลงทอดหรืออะไรต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายก็จะเดินตาม บริการให้ลูกค้านะครับถึงที่นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะนั่ง ทานอาหารอร่อยๆนะครับ มีเครื่องดื่มก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงด้านล่างนะครับ ก็จะมีร้านอาหารหลากหลายบริการให้ทุกท่านนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนก็จะ มีน้ำไหลท่วมนะครับสปิลเวย์นะครับ น้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่สวยงามอีกบรรยากาศหนึ่ง แต่ว่าวันนี้นะครับ น้ำเริ่มแห้ง ก็น้ำเหลือเสมอสปิลเวย์แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ไหลนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ที่อยากจะ เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชม นะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้บรรยากาศดีนะครับ เนื่องจากว่า มีน้ำ ท่วมเสมอปริมๆนะครับ ท้องถนน นะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่นักท่องเที่ยว แล้วก็ผู้มาเยี่ยมชมเนี่ยนะครับ จะได้มาถ่ายรูปนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะ เพลิดเพลินกับการให้อาหารปลานะครับนะฮะปลาเยอะแยะมากมาย จะคอยรอรับอาหารจาก นักท่องเที่ยวที่มาให้อาหารนะครับ นี่นะครับ สวยอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศ ลูกสาวให้อาหารปลานะครับ ก็ เป็นการฝึกให้เขารู้จักการให้นะครับ แล้วก็ ฝึกให้รู้ถึงความมีเมตตานะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง เดี๋ยวหน้าหันหน้ามาลูก เห็นปลากี่ตัว เห็นปลากี่ตัวคะ ระวัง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 อ้าวโยนลงไป ระวังตกน้ำนะคะ นี่ เห็นปลามายัง โอเค เห็นไหม นี่ ฮะก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ เดียนาโอ้ยสวยงามมากเลยดูไฟลูกโอ้โหดูไฟนี่ไฟเห็นไหมฮะไฟมันสะท้อนมาช่วงเนี้ยสวยนะครับนี่ฮะ ก็นักท่องเที่ยวก็ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะคนในท้องถิ่นก็มาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศในช่วงค่ำนะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ